สำรวจดูนะคะ มีผู้รู้เขาบอกมาว่าถ้า ถ้าหนวดตรงตูดหลุดแสดงว่าเขาเขาแก่ได้ที่นะ วันนี้เราจะเก็บไปชิมดูนะคะ เราจะเก็บสองลูกนี้ ไปชิมนะคะ คุณนายปรับกล้องโทรศัพท์ไม่เป็นอีกแล้วแสง แสงสีขาวเยอะเลย ดูสิคะเป็นพวง ไหนดูลูกนี้สิ เอ๊ะ ลูกนี้เขาก็บอกว่า ตูดมันหล่นนะคะ เพราะมันดกมาก ลูกมันเลยไม่โตนะ ที่จริงเขาลูกโตมากนะคะ ชมพู่ทับทิมจันทร์เราลองชิมลูกนี้ดูนะคะ ว่าเนื้อเยอะไหม อืม เนื้อแน่นเลยนะคะเพื่อนๆ เนื้อทั้งนั้นนะคะ ไม่มีข้างในอ่ะ ไม่มีเมล็ด อันนี้แค่ทดลองชิม เอ๊ะ ทำไมลูกนี้โตกว่าเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวจะโดนชิมอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ เนื้อเน้นๆเลยค่ะ ถ้าถ้าลูกเขาโตนะ มีคนแนะนำบอกว่าพวงหนึ่งให้เด็ดทิ้ง ให้เหลือพวงละสามผลถึงจะได้ลูกโตแบบที่เขาขายกันนะคะ แต่อันนี้คุณนายปลูกไว้กินนะคะ ไม่ได้ทำ เป็นอะไรนะ เป็นเชิงพาณิชย์นะคะ ก็เลยปล่อยเขาตามธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารเคมีไม่มีอะไร เดี๋ยวลูกนี้เราจะเก็บนะคะ เพราะลูกนี้โตแล้วก็อะไรนะ หนวดตรงตูดเขาก็หลุดแล้วนะคะ นี่เก็บมา พอได้พอได้แก้กระหายนะคะโอ้ยนี่อีก นี่อีก พอละ แค่นี้ก็คลายร้อนได้เยอะเลยนะ ชุ่มคอนะคะ อ่า ชมพู่เป็นผลไม้ อุ๊ย หล่น เป็นผลไม้ชนิดเย็นนะคะ กินเยอะก็ไม่ร้อนในนะคะ แก้ แก้ แก้ร้อนในให้ร่างกายด้วยนะคะเนี่ย ดูสิคะพวงนี้อีกอาทิตย์หนึ่งคง นี่ นี่นะคะ อันนี้โตนี่ อันนี้สามเราลองห่อไว้ไหม เหมือนที่เขาบอก เราลองห่อ พวงนี้แล้วเด็ดพวกนี้ทิ้งทิ้งนะคะ เด็ดเล็กๆพวกนี้ทิ้ง แล้วเราห่อพวงนี้ไว้ดูว่ามันจะจริงอย่างที่เขาบอกไหม เอาไว้สามผลแล้วมันจะโตนะคะ ถ้าโตเขาขายกิโลละหกสิบเจ็ดสิบก่อนนะคะ คุณนายเห็นน่ะ ไปเดินที่ตลาดนะ เห็นไหมคะ แต่อันนี้ มันดกเกิน เขาเลย ทำให้ลูกเขาโตไม่ไม่ไม่ได้เต็มที่นะคะ พวกนี้น่าจะกินได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ วันนี้ชิมแค่นี้ก่อนนะคะ